นาเดีย058ไม่ต้องเปิดแล้ว
มีคนซื้อเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อเนาะ มาชมรีวิวป้ายมูลนะคะ มูล122เป็น lady จัมสูทนะคะ จะเป็น ไอ ตัวจัมสูทขายาวนะป้ายนี้นะจ๊ะ เกรด A นะตัวนี้เขาจัดโปรอยู่ที่กระสอบละ 4,500 บาทนะคุณลูกค้า จากปกติถ้าจำไม่ผิดน่าจะกระสอบละ 6,500 นะ ลดไปเยอะเลยลดไปต้อง 2,000 เนี่ย มันจะเป็นขายาวล้วนนะ อันนี้ก็ค่อนข้าง ใส่ เที่ยวได้ใส่ทำงานได้นะคะเป็นแบบคละแบบมาเลย รวมผ้านะคะคละแบบมาเลยนะคะคละแบบคละใส่คละส่ง เฮ้ยน่ารักน่ารักนะ รวมผ้ามาเลยนะคะผ้าโพลีชีฟองผ้ายืดผ้าฝ้ายนะคะ จำนวนตัวเดี๋ยวขออนุญาตนับให้ทีหนึ่งว่าได้กี่ตัวนะคะ บางตัวก็ห้อยป้ายมาเลยนะ บางตัวก็มี ป้ายห้อยเลย ค่ะ นี่เป็นเกาะอก จั๊มสูทสามารถ ขายได้ตลอดทั้งปีนะคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว หน้าไหนๆก็ขายได้นะคะ4,500 งานที่เปิดกระสอบแบบเนี้ย มันจะดูไม่ค่อยแบบ ว้าวเท่าไหร่นะลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้าเอาไปรีดเอาไปซักเอาไปรีดนะงานจะสวยขึ้น นะคะ ที่ อันนี้มันโดนอัดก้อนมามันก็จะยับยับหน่อยเนาะ งานผ้ายับยับมันก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่ารัก งานก็จะคลาสไซส์มาเลยนะคะเป็นงาน US นะคุณลูกค้าจัดโปร 4,500 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่น 4,500 บาท ฟ้าโถ สีสันมาก รหัสมู122นะลูกค้าตัวนี้มันจะเป็นจั๊มสูทขายาวทั้งกระสอบเลยนะคะ ไม่น่ารัก อันนี้น่ารัก เป็นยีนนะคะ เหมือนเดทเลย ใส่ละอ๋อ อ่ะคุณลูกค้างานก็จะประมาณ ป้ายนี้นะคะป้ายมูลหรือว่าป้ายพระจันทร์เนาะจะเป็นจั๊มสูทขายาวทั้งกระสอบเลยนะ40 กิโล นะคะ40 กิโลราคาโปรโมชั่นอันนี้เหมือนเดรสเลย แต่น่ารักนะ ราคาโปรโมชั่นนะคุณลูกค้า 4,500 บาทจากราคาปกติ 6,500 นะคุณลูกค้ารีวิวก็เหมือนเดิมจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะรับเองลด300ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ